กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันสิ้นปีแล้วนะครับ สิ้นปีเหมือนสิ้นใจไม่ใช่ ก็ยังไงใครที่จะเฉลิมฉลองอะไรนะครับ ก็ยังไงส่งท้ายปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ใครที่มีความทุกข์ก็ทิ้งละความทุกข์ไว้ในปีนี้นะครับ แล้วปีหน้าเราเริ่มใหม่นะทุกคน อย่างเช่นผมปีนี้ก็เหนื่อยอะไรมามากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมทุกคน <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวเรามาอวยพรกันแล้วกันนะครับผมทุกคน แต่ว่าในปีเก่านี้นะครับไหนๆมันก็เป็นวันสุดท้ายของปีอยู่แล้ว เรามาทำปีนี้ให้มันสุดดูไหมทุกคน หลังจากที่ผมทำเกมนี้มาทั้งปีเนี่ยไม่มีอะไรที่มันดูบ้าบอเลยอะทุกคน วันนี้ผมก็เลยอยากจะส่งท้ายคลิปโดยการที่เราจะมาเล่นอะไรที่มันแปลกและก็พิเรนมากๆนะครับ เอาตรงๆผมเล่นเกมนี้มาผมยังไม่เคยทำเลยแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนี้ผมขออะไรได้ไหมทุกคน อย่างน้อยมันก็เป็นคลิปส่งท้ายและช่วยให้กำลังใจผมด้วยการแค่ทุกคนกดไลค์คอมเมนต์มาแล้วก็กดติดตามใครที่อยากจะกดแชร์ก็ได้เลยนะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้สนุกยังไงแล้วก็อยากให้ผมทำอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำอะไรแปลกๆแล้วก็แต่งปืนที่มันแปลกและผมยังคิดชื่อรายการไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นชื่อรายการอะไรยังไงใครดูจบแล้วคอมเมนต์มานะครับผมว่าอยากให้รายการนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรถ้ามีคนตั้งชื่อรายการนี้เยอะเนี่ยผมจะทำรายการนี้บ่อยๆจะเล่นแปลกๆนะครับผมทุกคนก็รอติดตามมาครับเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น AK-47 จริงๆมันก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมไม่รู้จะใช้ปืนอะไรคือผมจะเล่นแปลกๆเท่าที่เห็นผมถืออยู่ในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเห็น scope กันแล้วนะครับผมว่า scope ผมเนี่ยมันขนาดไหน <laughs> ก็คือวันนี้ผมจะมาเล่น AK-47 โดยการแต่งพิเรนและก็แปลกที่สุดในบรรดาที่ผมจะเคยแต่งแล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็ต้องมี performance ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมจะแต่งไปแกล้งคนอะไรอย่างนั้นนะครับคือมันเวอร์เกินไปนะครับอย่างนั้นนี่น่าจะเล่นลำบากจริงแต่ว่าวันนี้จะเล่นเอาแบบเวอร์เลยก็คือผมจะแต่งสุดทุกทางสำหรับระยะกับปืน AK-47 ครับด้วยของแต่งหลักๆนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะแต่งแบบบ้าบอมากๆนะครับโดยเฉพาะเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของระยะ damage ที่พุ่งขึ้นมาถึง 78 เลยนะครับคือระยะ damage ค่อนข้างสูงมากๆความแม่นยำก็ดีขึ้นความควบคุมก็ดีขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เสียไปเกือบครึ่งก็คือความคล่องตัวนั่นเองนะครับผมคือ AK-47 จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เน้นการยิงกลางเป็นหลักนั่นแหละแต่ว่าสำหรับบางคนก็อาจจะแต่งใกล้แต่งไกลก็ได้นะครับแต่อันนี้มันคงไม่มีใครแต่งไกลได้มากขนาดนี้แล้วทุกคนคือมันแต่งเวอร์มากนะผมยังไม่กล้าเล่นเลยจริงๆแล้ววันนี้ผมจะเอาไปลง rank Legendary ด้วยนะครับคือผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะไหวหรือไม่นะทุกคนในปากกระบอกปืนนะครับที่ผมมาใช้เนี่ยแน่นอนว่าสุดทางของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้แหละเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage มา 25% นะครับและก็ลำกล้องปืนนี่เลยครับบวกระยะ damage มาอีก 40% นะครับแล้วก็ได้เรื่องของแรงดีดแนวตั้งและก็แรงดีดแนวนอนด้วยความแม่นยำมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เสียไปสำคัญเลยนะความเร็วในการเคลื่อนที่ครับแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงอันนี้ก็ น่ากลัวหน่อย แล้วก็ใต้ลำกล้องนะครับ อันนี้ก็ Ranger for Gift ของแต่งสิ่งนี้เนี่ย หลายๆ คนอาจจะใช้กับ LMG ส่วนใหญ่แล้วน่าจะไปใช้กันใน BR ซะมากกว่านะครับ MP ผมยังไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะครับ ถ้าไม่เน้นเรื่องของระยะจริงๆ ใต้ลำกล้องเนี่ยผมใช้เจ้าตัวนี้เพราะว่าจะได้เป็นแรงดีดแนวนอน แรงดีดแนวตั้งนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแบบสูงมากๆเลยนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือระยะเวลาเล็งยิง โอ้โห คือช้ากว่าเดิมอีก 15% อีกครับ บวกไปอีก แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งก็ลดลงด้วยนะครับผมทุกคน โอ้โห ตาย ส่วนต่อไป magazine นะขาดไม่ได้เลย จริงๆ magazine เนี่ยมันก็มี magazine ที่สูงสุดเนี่ยอยู่แค่ตรงนี้แหละ 50 นัดนะครับ คือเพิ่มมา 20 ความจุ magazine นะครับ และสิ่งที่เสียไปก็อย่างที่เห็นครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่อีกแล้ว แล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงนะครับนิดหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็ลองแต่ว่ามันยังไม่สุดทางครับ ผมอยากจะสุดทางโดยการที่ผมจะใช้กล้องเล็งเนี่ยเป็น RTC 4.4 คูณนะครับผม หรือว่าคูณ 4.4 นั่นแหละเป็น tactical scope หรือว่า scope ซูมเร็วนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นหรอก เพราะว่าดูจาก stat นะครับ ก็ช่วยทำให้ซูมได้ไกลขึ้นนั่นแหละ คูณ 4.4 นะครับ แต่ว่าระยะเวลาเล็งยิงก็จะช้าอีก 10% นะครับ โอ้โหสุดทางของแท้ครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ใครที่มาเล่นใน MP ผมไม่แนะนำเซตนี้เลยจริงๆครับ อย่าไปใช้ ที่ผมมาบอกนี่ผมไม่ได้มาสอนแต่งนะ แต่ว่าผมอยากจะลองแบบไหนๆก็ท้ายปีแล้วเล่นมันให้สุดทางไปเลยแล้วกันทุกคน ถ้าใครชอบแนวนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กับผมด้วยนะครับ เผื่อผมจะไปเล่นแบบว่าพวก SMG สายยิงไกลอะไรประมาณนี้หรือว่าเอาลูกซอง sniper อะไรแบบนี้อยากลองเหมือนกันนะครับปืนพก sniper อะไรแบบนี้โอ้โหผมจัดให้แน่นะครับปีหน้านะครับผมถ้าคลิปนี้มีคนตั้งชื่อคลิปผมเยอะ <laughs> ผมจะได้รู้ว่าควรที่จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะครับก็เป็นแนวการแต่งปืนที่มันฉีกแหวกแล้วก็โคตรบ้าบอนะครับนั่นแหละประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับของแต่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันแล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับก็ขอฝากหน่อยนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มา ดูผมเจอด่านนี้แต่ว่าเราอย่าไปหยองครับทุกคน ถ้าสังเกตดูแล้วเราน่าจะต้องเป็นสายดักเต็มตัวครับ ถ้าเล่นเจอด่านนี้นะ ผมจะทำให้ทุกคนผิดหวัง <laughs> ไม่ใช่ ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับโอ้แต่ว่ามันไม่ชินจริงๆเนี่ยเวลาที่ใช้ scope แบบเนี้ยความรู้สึกเหมือนเล่น snipe อะทุกครั้งที่เราซูมไปแล้วอะแต่มันไม่ใช่ไงเพื่อนที่ออกไปตรงกลางเนี่ยผมแทบจะไม่กล้าออกไปเลยนะเพราะว่าถ้าไม่มั่นใจในมุมที่เราดักเนี่ยผมจะไม่ออกไปนะเนี่ยเวลาซูมไปแล้ว เหมือนกับ snipe อะเหมือนกับแบบต้องยิงแค่นัดเดียวอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาโอ้โหเกือบได้แล้วว่ะเพื่อน เอาดิแก้แค้น sniper เฮ้ยแต่ว่ามันแรงกันเนี่ย โอ้โหดูดิ เฮ้ยผมเน้นระยะแล้วมันก็ดูแรงจริงๆนะแต่พอไม่ในระยะเนี่ยไม่รู้นะว่า AK มันจะได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอมาเล่นในระยะแบบนี้นี่ดูเถื่อนเหมือนกันนะ โอ้โหอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะเล่นปืนสายแบบเนี้ยสายอะไรว่าผมเรียกไม่ถูกเลย โอ้โห sniper มันเอาเว้ยอย่างนี้ผมขอเล่น sniper คืนได้ปะสิ้นปีเหมือนสิ้นใจขอแก้แค้นหน่อยนะ sniper เอาดิ สวยๆไปจังหวะนี้ แอบทำอะไรเฮ้ยยังจะออกไปอีกเหรอเพื่อน ไม่เป็นไรแต่ฝั่งนั้นก็น่าจะงงอยู่ว่าเฮ้ยใช้ปืนอะไรวะน่ะ คือผม challenge นะครับผมถ้าเป็นคนไทยอะนะ โอเคสวย sniper จะเอาเฮ้ยแต่ว่าปืนมันหนักนะเวลาที่ sniper ยิงเราแล้วแบบตัวเขาน่าจะกระตุกนะครับแล้วก็เขาอาจจะยิงเราไม่ได้ไงตัวมันกระตุกมันถูกยิงอะ โห น่าจะโดนหมายหัวแหละเฮ้ยแต่ว่า เขาเห็นหนอ
Close. Fight harder. Objective almost complete.
อุ้ยโอ้โห sniper เดินมาแบบหยุดเลยเฮ้ย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เฮ้ย อุ้ยแต่ skin AK-47 แล้วก็ใส่ scope แบบนี้เนี่ยมันดูเฟี้ยวจริงๆนะ ไม่ทันว่ะ snipe โอ้ผมไม่ได้โดนตัวที่ผมมองเมื่อกี้นี่ว่ะมุมเดิมอะเสี่ยวทั้งงานอะ <laughs> อยู่มุมนี้แหละ โอเค30ครับอันนี้เป็น frontline นะครับผมย้ายฝั่งครับทุกคนมามุมเดิม เพิ่มเติม sniper ต้องร้องอะ เอาดิโอ้ยเข้าหัวเฉยว่ะ sniper พอดี sniper โผล่หัวมาแบบอย่างกับเทเลทับบี้ ขอหน่อยละกันโอ้โหเต็มบ้านเลยว่ะไม่ออกปากันเลย แบบนี้แหละเอ้ย โอ้ยผมโดนแต่ว่าผมจะรอเลยไงเฮ้ยเห็นปากกระบอกปืน <laughs> โอเคสวยครับ ไปเขาไม่ออกมาผมจะเล่นลำบากนะครับขอหน่อยแล้วกัน ไม่ออกมามันเล่นลำบากรู้เปล่าเพื่อน15ตาย7ว่ะได้เฉยมา sniper เอาอีกเอาอีก เฮ้ยมาจริงด้วย เอาเปล่าเอาเปล่าต่อเปล่า ต่อเปล่า ต่อเปล่าเฮ้ยเฮ้ย ปลายปืนปั้นโผล่นะเฮ้ยตัวสุดท้ายว่ะจะได้ปิดฉากหรือเปล่า ตัวสุดท้าย โอ้โหไม่ได้ปิดฉากวันแล้วผมจะได้ MVP ป่ะเนี่ยวันนี้ผมแบบเอาสุดไงโอ้ผมไม่ได้ MVP โอ้โหแล้วตัวละครเหมือนกันด้วยไม่ยอมไม่ยอมโหสิ้นปีมันต้องแบบ MVP ดีใช่ป่ะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยดีกว่านะครับ Let's go มาครับ ในรอบนี้ผมจะแก้แค้นให้ผมได้ MVP ให้ได้เป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยอยากจะเล่นปืนแปลกๆแบบนี้แล้วมันได้ MVP อ่ะมันจะได้แบบว่าปลดล็อกตัวผมไงว่าเฮ้ยผมเล่นแบบของแต่งมั่วซั่วแต่ว่าผมดันชนะแล้วก็ MVP ได้อะไรแบบเนี้ยมันจะได้แบบสุดยอดไงล่ะเพื่อนที่จริงมันเล่นได้หมดแหละปืนอ่ะไม่แต่งก็ได้นะครับ เออว่ะ <laughs> ไม่แต่งได้ป่าวะผมก็ไม่เคยลงแรงแล้วก็ไม่ใส่ของแต่งเลยนะ เออน่าสนว่ะทุกคนต่อให้อ่ะต่อให้ไม่ใส่ของแต่งเลยเหรอ คิดมั่วซั่วอีกแล้วผมโอเคได้ครับ มุมนี้นี่อย่างแจ่ม เรียบร้อย <laughs> มืออีกข้างกำลังย้ายไมค์เอาแล้วผมต้องทำแต้มแล้วเอ้ยระเบิด โอ้โหสวยแล้วเดี๋ยวนะผมต้องทำแต้มแล้วเนี่ยแล้วมันไป frontline ด้วยผมจะได้ MVP ไปะเนี่ยออกไปก็ตายออกไปก็ตายอ่ะ โอ้โหระเบิดมาก่อนเลยวะหลบ จี๊ดเลยวะเพื่อน โอ้ตัวซ้ายข้างหน้ามันยังมีอีกโอ้แล้วใช้ปืนผมด้วยนะครับประเด็นได้ดีได้ดี ได้ดีเอามาคืนปืนมาเอาคืนปืนมา เอาปืนคืนมาขวาทำไมเพื่อนเราเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นโอเคผมเลือกได้จุดแล้วถ้าอยู่จุดนี้น่าจะโอเคนะครับ มาดิ เอ้ยไม่ตาย ได้อยู่ตัวเดียวถือว่าแจ่มครับเฮ้ยเอาดิ เฮ้ยมุมนี้สวยว่าเฮ้ยปืนผมก็เถื่อนเกินแต่ว่าข้างบนมีแต่ผมคงไม่ไปชาร์จระยะใกล้แบบนั้นหรอก ผมจะเล่นระยะโอ้โห sniper เฮ้ยแต่อยู่จุดนี้แล้วแบบโอเคว่ะผมไปจุดเดิมดีกว่ารู้สึกว่าจุดเดิมโอเคมาก ไปครับมาฟาบ โอ้ย snipe โอ้โหเมื่อกี้กระสุนปืนเฉี่ยวหน้าเลยดีนะไม่โดนเซ่เอาเซ่มาแด้ มาเด้ snipe มันต้องเล่นผมอยู่แหละเอ้ยนั่นเนี่ยมาอีกแล้วไม่หลับไม่จำได้เลยจุดนี้สวยแจ่ม เอาดีเฮ้ยเอาว่ะ คือถ้าเป็นด่านนี้นะครับเขาเนี่ยจะค่อนข้างออกฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนั้นนะ <laughs> ซ้ายกับขวาแหละเขาจะมาฝั่งซ้ายเฮ้ย โอเคสวยเขาจะมาฝั่งซ้ายเยอะครับ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะยิงขาก็แรง โอเคครับย้ายฝั่ง ถ้าคราวนี้อยู่ฝั่งซ้ายเราต้องไปเล่นฝั่งขวานะครับ2ตาย4เว้ยเฮ้ยจังหวะนี้แบกเฉยว่ะอย่างนี้ต้อง MVP และใช้ Operator Skill แล้วครับ ขอหน่อย เอ้ยอุ้ยเอา ไอตัวนี้ถ้ามันยืนอยู่เฉยๆมันก็แบบไม่โดนแล้วนะ ขออีก2ตัวแจ่มๆไปโอเคนี่คือการลงแรงเว้ยผมใช้เลยแค่ skin ปืนนะครับส่วนอื่นผมก็อยากจะใช้อยู่ <laughs> เดี๋ยวจะแพ้เอา เดี๋ยวเพื่อนจะมาบ่นฝั่งนี้ลองเช็คดูก่อนน่าจะไม่มาแหละฝั่งเนี้ยเฮ้ยเห็นนะข้างในอะแต่ไม่เล่นหรอกเว้ยเฮ้ย เอาดี ไป เอา แรงจริงเฮ้ย AK-47 แบบเน้นแรงเอ้ยไม่ใช่ดิเล่นเน้นระยะ damage อะเล่นได้ทุกคน ดูผมใช้ดิโคตรแรง แต่ LMG ก็น่าจะแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ20 kill ไปแล้วฮะจังหวะนี้เถื่อนเกิน เอาระเบิดไปกินและตัวนี้ เอาดิ แต่ว่าข้างในบ้านเรายังมีอีกตัวหนึ่งนะผมไม่ไปแล้วกัน เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน เอ้ยได้ว่ะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเฮ้ย เสียงโคตรชัดขอเน้นหัวหน่อยละกันโอ้ยทำไมเขายิงผมไม่ตายวะจังหวะเมื่อกี้ตัวหนาขึ้นหรือเปล่า เอ้า โอ้ยกำลังจะมาอยู่ละ23 kill อยากจะได้30 kill นะจริงๆถ้า30 kill นี่คือแบบช่วยทีมแบบ 50% เลยอะ โอ้ยเห็นไม่ชัดว่ะอยากล็อก snipe มาอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ามันน่าจะไม่โผล่แล้วเพื่อนเราเต็มบ้านเลยทุกคน อุ๊ย เอาแล้วไงตอนนี้ก็56แล้วใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียว มาดิ เอาดิ เอาเลยว่า59ผมไม่ได้ปิดฉากอย่างเงี้ยแต่ว่ารอบนี้น่าจะ MVP ล้านเปอร์เซ็นต์ ขอละโอ้โห ของแท้ไปแกแต่ว่ามันยังไม่พอทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกสักตาแล้วกันนะครับป่ะ โอ้โห สุ่มมาเจอ hardpoint แบบนี้ผมเริ่มชินกับปืนแล้วนะเอาจริงคือจะบอกว่ามันเล่นได้มันก็เล่นได้นะแต่มันก็เล่นยากอยู่นะทุกคนลองใช้ดูแต่ LMG จริงๆอะใช้ scope นี้ก็น่าจะ work อยู่นะเห็นอย่างชัดอะดูดิอย่างกับ snipe แต่ว่ามันไปเห็นตัวล่างได้ยังไงวะเนี่ย จะวัดกับพี่อะ โอ้โห เรื่องของระยะได้มาเลยอะผมไม่กลัวเลยอะ บางกระบอก LMG ที่เขาแต่งมา ลง rank เนี่ยระยะ damage ก็อาจจะไม่ถึง70กว่าเหมือนผมนะ อันนี้เน้นแบบระยะ damage สุดๆเลยก็ เรื่องของ scope ด้วยและเป็นไงล่ะเจอระยะใกล้อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน
Hardpoint is ours.
เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว ระยะใกล้มันไม่ไหวเว้ยแล้วเจอ Switchblade X9 แบบนี้เรียบร้อยครับเหมือนกับมาเกิดใกล้ๆมันอีก โอ้โห3ตัว ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ไม่เป็นไรครับขอจับจุดก่อนนะ ตัวแรกผ่านไปบอกเลยว่าตัวต่อไปต้องจะผ่านมา ตัวต่อไปผ่านมาเป็นไงล่ะได้มา2 kill เลยครับเราต้องค่อยๆซึมซับเรื่องของตัวปืนไปให้ได้นะครับ มุมนี้ กำลังจะชมเลยว่ามุมนี้เล่นได้เฮ้ยเกิดที่เดิมเว้ยมุมนี้เล่นได้อยู่แต่ว่ามันอยู่จุดนู้นไง ไปไม่ได้วะเฮ้ย โอ้โหแล้วผมไม่มียิงทะลุด้วยวะทุกคนตาสุดท้ายทรงจะแพ้วะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมอย่าถอดใจดิโอ้สิ้นปีแล้วเอามันให้สุดให้คนดูดูซะหน่อยเป็นไง เละ เละแน่เฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนจะมาข้างหลังว่ะ ไหนวะอ๋อตรงนี้ เอ้ย เอาดิ เลือกขอระยะไว้ใจพี่แล้วใครยิงมา อ๋อกระสุนสะท้อนครับ โอ้โหตรงนี้ไม่มีใครดูอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ60กว่าต่อ21ตายตรงนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ต้องดักสถานเดียวไม่ได้วะทุกคนผมต้องดักจริงๆ เฮ้ยผมรู้แล้ว ถ้าจุดตรงนี้ไม่มีใครเหยียบได้แน่นอน ไอเอาดิโอ้โหดี เมื่อกี้ผม เฮ้ยเดี๋ยว เอาดิ เมื่อกี้ผมกดนั่งพอดีเขายิงผมไม่โดนโอเคมาครับดักตรงนี้เลย บอกเลยไม่มีใครที่จะเหยียบได้ไปไหนครับถามจริง มันกว่าสไนอีกอะเวลายิงระยะเนี้ยด่านมาระเบิดน่าจะเหมาะเหมือนกันนะเฮ้ยแสงอะไรแวบๆโอเคผมขึ้นตรงนี้ไอตัวข้างบนนั้นน่าจะไม่เห็นผมอะโอเคก็เอ้ย <laughs> เพิ่งพูดไปเลยเสียงกระสุนผ่านไปฟิว ดักตรงนี้แหละทุกคนเหมาะอยู่ เอ้ยเข้าไป2นัดป่ะกิดสกิดไปก่อน โอเคเปลี่ยนจุดครับ โอเคขอเปิดซะหน่อย โอเค โอเค แล้วก็ขอเปิดจุดก่อนเดี๋ยวแพ้75ไปแล้วตาสุดท้ายผมไม่อยากจะแพ้ เอา แล้วยังไงล่ะ เอาไป2แล้วก็ เฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้สวยเลยเพื่อน ตรงนี้สวยเลยเพื่อนขอบคุณมาก เอาสิเฮ้ยใจเย็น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 แต่ว่าผมสวนไง เฮ้ยโดนเข้าหัวไป2เม็ดก็แตกไปดีครับ เอาว่ะจุดนี้ของผมเว้ยบอกเลย จุดนี้ของผมแน่นอน 100% โอเคเพื่อนเราเกิดหลังมันน่าจะมาข้างหน้ากันเยอะโอ้โหแล้วผมแบบไหลยาวๆไงจุดเนี้ย โอเคเพื่อนช่วยกันมาอีกแล้ว อยากจะวัดก็มาเลยไง อุ้ยตัวนี้ไม่ไหวว่ะกี้หลุดเป้าไปนิดนึงเฮ้ยแต่ว่าแต้มเรานำเฉยโอ้โหผม21 คิวไปแล้วว่ะจุดเดียว <laughs> โอเคสวยครับจุดเริ่มต้นหรือเปล่า โอ้โหยิงไม่โดนเลยแล้วโดน SMG สอยล่วงระยะไกลเนี่ยนะ โอ้โหลูกซองว่ะ เฮ้ย85เท่ากันแล้วว่ะเพื่อนไม่ใช่แล้วมันนำแล้วโอ้โหแล้วมันมาเกิดตรงนี้เหรอเอาแล้วปืนผมด้วยไง ผมต้องหาระยะเล่นว่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยโหไม่ทันว่ะตัวเนี้ยเฮ้ยมันจะแพ้หรือเปล่าวะเนี่ย สวยเพื่อนแจ่มเลยเฮ้ยเหยียบไปเหยียบไป ผมไปอยู่ในจุดนี้น่าจะไม่รอดจริงๆ ไปเอาสัก3แต้มก็ยังดีไหลไปเลยไงโอ้ยบริเตอร์เข้าหลังว่ะแต่ว่าแต้มสูสีมากเลยนะต้องมาวัด ต้องมาวัดกันจุดนี้แหละว่าใครจะได้เปรียบ โอเคเฮ้ยผมเกิดหลังว่ะ แบบนี้แจ่มเลยครับทุกคน ไป2เฮ้ยเพื่อนได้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  ไป3เพื่อนเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าได้ปะเข้าไม่ได้เปิดออเปอเรเตอร์เลยนะไม่ไหวนะ ไปก่อนแล้วกันนี่เดี๋ยวจะแพ้เอา หนีดิเพื่อน บ๊อบโอเคสวย โอเคสวย มีอีกตัวหนึ่งใจเย็นใจเย็นโอ้ไม่รอดว่ะ เฮ้ยแต่ว่าโหเอาจริงนะผมเนี่ยเคลียร์จุดให้เขาไม่รู้กี่รอบไปเลยทำไมเพื่อนเราเข้าไม่ได้เลยวะ โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุดนี้ก็ ยังไม่แพ้ไปเพื่อน จุดนี้อีกอะ มองหน้าโดนขวา มองขวาโดนหน้าใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้จะแพ้แล้วผมไม่อยากจะแพ้เลยอ่ะโอ้โหตาสุดท้ายแล้วอ่ะ มาตาสุดท้ายของปีไว้เพื่อนเอากันหน่อย โอเค โอเคเพื่อน โอเคเพื่อนสวย ได้อยู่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  ผมว่าไหวผมว่าไหวจุดนี้เป็นจุดที่ผมดักได้ง่ายมากเลย โอเคเฮ้ยข้างบนว่ะ สวยเพื่อนสวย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 เดี๋ยวลอยให้เดี๋ยวลอยให้ตัวไกลอ่ะเพื่อนไปเหยียบเลยเพื่อน ไปเหยียบเลย เดี๋ยวลอยให้ไม่เป็นไร ไปเหยียบดิเฮ้ยทำไมเขาไม่เหยียบกันเนี่ยไปเหยียบดิ โอ้โหโดนซ้ายตึมเฮ้ยจุดนี้ยังไม่จบเหรอวะ เฮ้ยจุดนี้ยังไม่ใช่จุดตัดสินว่ะทุกคนจริงๆจุดนี้ยังไม่ใช่จุดโอ้โห33คิวไปแล้วผม เอาไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนวะข้างบนเหรอ อยากจะวัดอีกรอบเหรอ แรงนะเว้ยเพื่อนระยะไกลแบบนี้โอเคเฮ้ยจุดนี้สวยเลย จุดนี้เป็นจุดที่ผมดักแล้วผมกลับมาได้เปรียบเมื่อกี้โอเคถ้าจุดนี้แล้วชนะชัวร์ครับบอกเลย จุดนี้ชนะชัวร์ เฮ้ย กด reload กระสุนพอดี ช่างมันครับดักก่อนแล้วกัน โอ้โหออกมาเจอพอดีโอเคไม่เป็นไรครับเกิดใกล้ครับเฮ้ยเราเกิดใกล้แบบนี้ก็ได้เปรียบดิ ไหลเลย โอเคสวย ต้องอย่างนี้ดิเพื่อนเอ้ย อะไรเอ้ยเอาไม่ได้คิวเฉยครับมีอะไรใส่หมดครับตอนนี้ มีอะไรใส่หมดครับ มีอะไรใส่หมดครับ เอา มีอะไรใส่หมดครับ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเข้าหลังเราเฮ้ยเหลืออีก2แต้มเองฝั่งมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่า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 เข้าไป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  เข้าไปเหลือแค่2แต้มโอ้อย่านะอย่านะอย่าพลาดนะเพื่อนเฮ้ยจุดนี้เราจบได้จุดนี้เราจบได้เพื่อนจุดนี้เราจบได้จุดนี้เราจบได้โอ้โหไหล3จุดนี้จบได้ จุดนี้แชมป์แชมป์ เอา โอ้โห ฝั่งนั้นมีเครียดอะบอกเลย เครียดจริงเฮ้ยชนะเฉยว่ะเกือบแพ้ไปแล้วนะทุกคนเหลือแค่2แต้มเองอะ โอ้ได้ MVP ไงจังหวะนี้ โคตรเท่ปืนนี้มันอะไรกันบอกเลยไม่มีงงอะคนที่ดูอะ <laughs> เฮ้ย42 คิวอะเยอะอยู่นะ42 คิวเนี่ยเอาละครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้านะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวไว้เจอกันในปีหน้านะครับผม <laughs> วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับปีนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยรับชมคลิปผมมาทั้งปีนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับคลิปนี้ก็สนุกไม่สนุกยังไงก็บอกผมมาด้วยละกันนะครับก็ในส่งท้ายปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ผ่อนปลนเรื่องที่ทุกข์ใจแล้วก็ไปเริ่มใหม่กันในปีหน้านะจ๊ะสำหรับปีนี้ไว้เจอกันในปีหน้าสวัสดีครับ